ทั่วโลกมีถนน 10 สายที่ซับซ้อนที่สุดถนนที่อยู่ในอันดับหนึ่งนั้นซับซ้อนเหมือนกับเขาวงกตในโลกจริง 99% ค่ะ องค์ผู้คนจะหลงทางเนื่องจากประชากรในเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการจราจรบนถนนในหลายประเทศจึงกลายเป็น สิ่งที่ยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบโดยทั่วไปนักออกแบบจะเลือกสร้างสะพานขยายถนนหรือเพิ่มไฟจราจรเป็นวิธีในการรบระเทาความแออัดบนถนนแต่ในโลกนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งของนักออกแบบที่เชื่อว่าถนนที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นจะนำไป สู่ประสบการณ์การจราจรที่ไม่แออัดมาร่วมดูกันว่าถนน10สายที่ซับซ้อนที่สุดในโลกคืออะไรบ้างในวันนี้ อันดับที่ 10 คือสะพานหนานผู้ใหญ่ของเซี่ยงไฮ้สะพานหนานผู้ข้ามแม่น้ำหวงผูทำให้เชื่อมต่อระหว่างเขตใหม่ ผูตงกับเขตหวงผูมีความยาวมากกว่า 8,000 เมตร แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดคือรูปทรงของมันรูปร่างงก องค์มันดูเหมือนวงกลมเกลียวการมองจากสูงลงมาเห็นการเคลื่อนไหวของรถยนต์ความรู้สึกนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้นทุกๆวะ งกลมของถนนมีสายถนนอื่นที่ทอดผ่านไปมาทั้งด้านบนและด้านล่างทำให้ดูสับสนการมองไปที่ถนนที่มีวงกลมซ้อนกัน หลายคนที่เพิ่งเริ่มขับขี่ไม่รู้ว่าควรจะไปทางไหนบางคนบนอินเทอร์เน็ตยังล้อเลียนว่าขึ้นไปแล้วอาจจะลงไม่ ได้เพราะระดับความซับซ้อนนี้แม้แต่การใช้นำทางก็ยังไม่ได้ผลเพราะมีเส้นทางทับซ้อนกันมากเกินไปทำให้ไม่สามารถให้คำแนะนำที่แน่นอนได้แต่ก็เพราะรูปทรงถนนที่ซับซ้อนนี้สะพานหนานผู้จึงกลายเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมกองเซี่ยงไฮ้บางนักท่องเที่ยวยังเดินทางมาเฉพาะเพื่อสัมผัสความสนุกของการขับรถรอบสะพานรูปทรงเกลียวของงด พานหนานผู้จริงๆแล้วมีความหมายถึงมังกรที่พันอยู่บนแม่น้ำหวงผูและการออกแบบที่ซับซ้อนเช่นนี้ก็เป็นการ สร้างขึ้นตามสภาพการจราจรท้องถิ่นแม่น้ำหวงผูตั้งอยู่ใจกลางของการเชื่อมต่อการจราจรมีความต้องการด้านการรถราจรสูงมากและรูปเกลียวก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทางอากาศได้อย่างเต็มที่เพิ่มตัวเลือกสำหรับถนนได้อย่าง มากไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์แต่ยังสวยงามประหยัดทรัพยากรดินสำหรับการสร้างทางคมนาคมอย่างมาก อันดับที่ 9 ทางแยกซับซ้อนทอมมอแลนด์อินเตอร์เชนจ์หรือที่รู้จักในชื่อสี่แยกสปาเกตตี้เมื่อมองจากด้านบนทางแยกนี้เหมือนภาพวาดที่มีเสน่ห์ที่ประกอบไปด้วยสะพานทางลาดและเลนที่รถวิ่งผ่านมันเป็นหนึ่งในทางแยกที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาครอบคลุมพื้นที่ มากกว่า 141.6 เฮกตาร์โครงการนี้เปิดตัวในปี 1987 ด้วยงบประมาณรวม 86 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับ 179 ล้านดอลลาร์ในปี 2021 มีรถมากกว่า 300,000 คันวิ่งผ่านที่นี่ทุกวันดังนั้นแม้ในเวลาที่มีการจราจรน้อยก็ตามที นี่ก็ไม่เคยดูว่างเปล่า ทอมมอแลนด์อินเตอร์เชนจ์ ตั้งอยู่ที่จุดตัดของทางหลวงข้ามรัฐหลักๆ รวมถึง I-285 และ I-85 จากมุมไกลรถที่ไหลมาไม่หยุดบนทางลาดและถนนที่เชื่อมต่อกันเหล่านี้ รังภาพที่มีชีวิตชีวาแต่สำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่ชำนาญการใช้นำทางแล ไม่คุ้นเคยกับถนนในเมืองมันเหมือนกับเขาวงกตแม้ว่าการขับรถที่นี่อาจจะองค์การความกล้าหาญและทักษะแต่ทางแยกนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เด่นที่สุดของแอตแลนตาโครงสร้างถนนและทางลาดขนาดใหญ่นั้นน่าประทับบาดใจจริงๆไม่เพียงแต่สะดวกสำหรับผู้ที่ขับรถเท่านั้นแต่ยังรองการสร้างเศรษฐกิจในท้องถิ่นของแอตแลนตาอีกด้วย อันดับที่ 8 สะพานต่างระดับสปริงฟิลด์ สะพานต่างระดับสปริงฟิลด์ก็เหมือนกับเขาวงกตที่ซับซ้อนของการจราจรในสหรัฐอเมริกาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสะพานต่างระดับที่ทำให้คนสับสนมากที่สุดมักจะถูกเรียกว่าชามปั่น ชื่อของสะพานนั้นบ่งบอกถึงลักษณะเด่นที่สุดของมันนั่นคือทางลาดและ งาข้ามที่ไขว้กันและถนนหลายชั้นหากคุณไม่คุ้นเคยกับทางและพยายามใช้ระบบนำทางคุณต้องมีสมาธิอย่างมากและต้องอยู่ในเลนที่ถูกต้องจนกว่าถึงทางออกเพราะการเปลี่ยนเลนที่นี่นั้นยากมากสะพานต่างระดับนี้งอนองรับปริมาณการจราจรมหาศาลทุกวันเป็นหนึ่งในสะพานต่างระดับที่ยุงาที่สุดในสหรัฐอเมริกาโดยประมาณการว่ามีนถประมาณ 430,000 คันผ่านที่นี่ทุกวันเพื่อปรับปรุงการไหลของการจราจรและลดจุดติดขัดสะพานต่างระดับสปริงฟิลด์ได้รับการปรับปรุงขนาดใหญ่ตั้งแต่ปี 1999 ถึง 2007 ในช่วงเวลานั้นได้มีการสร้างสะพานใหม่มากกว่า 50 แห่งและเพิ่มเลนถนนใหม่ 68 เลนเพื่อลดการจราจรติดขัดสะพานต่างระดับนี้ได้ใช้ระบบวัดแรมที่นนวัดกำใหม่ระบบนี้ใช้สัญญาณจราจรบนแรมเข้าทางหลักเพื่อควบคุมอัตราการเข้ารถยนต์เข้าสู่ทางหลักเพื่อปรับปรุงการไหลของการจราจรยอนวมยังมีการติดตั้งป้ายข้อความแบบไดนามิกป้ายอิเล็กทรอนิกส์เหล่า แสดงข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลสำคัญเกี่ยวข้อความแบบไดนามิกป้ายอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้แสดงกมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการปิดเลน การคาดการณ์เวลาในการขับขี่และข้อมูลเคล็ดลับอื่นๆ เพื่อค้นหาเสนดงาทางเลือกนอกจากระบบข้อความแบบไดนามิกแล้วกรมการขนส่งของรัฐเวดเนียยังเปิดตัวโครงการสวัสดิการสำหรับผู้เดินทางโดยส่งเสริมการใช้ การขนส่งสาธารณะหรือการเดินทางร่วมกันเพื่อหวังว่าจะลดการจราจรแดขัดบนสะพานต่างระดับในโครงการนี้รัฐบาลจะมอบรางวัลและส่วนลดให้ผู้ที่ใช้การเดินทางร่วมกันหรือบการขนส่งสาธารณะ อันดับที่ 7 สะพานต่างระดับมิโกวัก เม็กซิโกซิตี้เป็นเมืองใหญ่ที่มีความวุ่นวายและเป็นจุดหมายปลายทางที่มีชีวิตชีวาสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปมาในเมืองเม็กซิโกคุณอาจต้องพิจารณาใช้พาหนะสาธารณะเพราะคุณอาจไม่ต้องการที่ จะเสียเวลาบนสะพานต่างระดับมิโกวักสะพานต่างระดับนี้มีการจัดวางที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อพร้อมถนนหลายยศ และการจราจรที่หนาแน่นและยิ่งไปกว่านั้นด้วยป้ายทางที่ไม่ชัดเจนสะพานต่างระดับนี้ก็สามารถถือว่าทำให้ ผู้คนสับสนได้ง่ายแม้แต่ผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะเดินทางอย่างไรให้ถูกต้อง จริงๆ แล้วในบางส่วนของสะพานต่างระดับคำแนะนำเส้นทางนั้นหายไปอย่างสมบูรณ์หากคุณต้องการเปลี่ยนเลนคุณอาจด องติดปีกบินให้รถของคุณก่อนสะพานต่างระดับมิโกวักเชื่อมต่อหลายศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในเมืองเม็กซิโกสามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นประตูสู่ศูนย์กลางธุรกิจพื้นที่อุตสาหกรรมและพื้นที่การค้าในเวลากลางวันการจราจรที่ มหาศาลบนสะพานต่างระดับนี้อาจทำให้ผู้คนหวาดกลัวแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนมันก็กลายเป็นทัศนียภาพที่แตกต่าง ออกไปเรื่องไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนบนสะพานต่างระดับทำได้ดีเยี่ยมทำให้ทางลาดและถนนถูกส่องสว่างด้วยแสง ไฟที่สว่างไสวและแสงสว่างเหล่านั้นได้เพิ่มเสนดเจนสะพานต่างระดับนี้กลายเป็นที่น่าสับสนอย่างมากแม้แต่ ผู้ที่ขับขี่มานานก็ต้องคิดหนักว่าจะผ่านไปอย่างไรให้ถูกต้องจริงๆแล้วในบางส่วนของสะพานต่างระดับการบ่ง ชี้เลนถนนนั้นหายไปอย่างสิ้นเชิงหากคุณต้องการเปลี่ยนเลนนะคุณอาจต้องติดปีกให้กับรถของคุณก่อนสะพานต่างระดับ บะมิโกวักเชื่อมต่อศูนย์กลางเศรษฐกิจหลายแห่งในเมืองเม็กซิโกสามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นประตูสู่ศูนย์กลางงด งานธุรกิจพื้นที่อุตสาหกรรมและพื้นที่การค้าในช่วงกลางวันปริมาณการจราจรมหาศาลนี้ทำให้สะพานต่างระดับหน้า เกรงขามแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนทัศนียภาพก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงระบบแสงสว่างยามค่ำคืนของสะพานต่างระดับนะ ถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมพร้อมทั้งแสงไฟส่องสว่างบนทางลาดและถนนทำให้ความงามยามค่ำคืนของเมืองเพิ่มขึ้น นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตามสำนวนโบราณที่ว่ามันคือสิ่งที่ควรชมจากระยะไกลแต่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวอย่างใกล้ชิดน อาจเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมที่สุดแล้ว อันดับที่ 6 สะพานต่างระดับทรีโคเวอร์ ในกรุงโตเกียวที่พลุกพล่านทุกจุดตัดทางจราจรมีความสำคัญต่อการเดินทางของผู้คนนับล้านและในจุดสำคัญเหล้าน สะพานต่างระดับทรีโคเวอร์ก็เด่นชัดอย่างยิ่งมันไม่เพียงแต่เป็นจุดที่ถนนหลายสายมาบรรจบกันเท่านั้นแต่ ยังเป็นผลงานอันประณีตของการออกแบบทางจราจรมันเหมือนกับเครือข่ายที่ประณีตที่เชื่อมต่อถนนสายหลากหลายสาย เข้าด้วยกันเมื่อมองจากทางสูงคุณจะถูกดึงดูดด้วยทางลาดที่ซับซ้อนสะพานต่างระดับและถนนหลายชั้นถึงแม้วาม นาอาจจะดูเหมือนเขาวงกตในสายตาคุณแต่จริงๆแล้วมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอนสัมหะ บกนักขับที่ไม่คุ้นเคยกับที่นี่การขับรถผ่านสะพานต่างระดับทรีโคเวอร์อาจต้องใช้ความเข้มข้นมากขึ้นการพลาด ทางออกหนึ่งอาจหมายความว่าคุณต้องขับรถอ้อมใหญ่เพื่อกลับมายังเส้นทางที่ถูกต้องแต่คุณต้องยอมรับว่านี่คือ โตเกียวเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและก้าวหน้าอยู่เสมอเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการจราจรที่เพิ่มขึ้น นะคะองค์เมืองใหญ่นี้สะพานต่างระดับนี้ยังคงขยายและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือระบบ เทคโนโลยีสูงที่ใช้ตั้งแต่การตรวจสอบการจราจรแบบเรียลไทม์ไปจนถึงการควบคุมสัญญาณไฟอัจฉริยะทุกอย่างนี่ ก็รับประกันประสบการณ์การขับขี่บนสะพานโดยรวมแล้วสะพานต่างระดับทรีโคเวอร์ไม่เพียงแค่เป็นหัวใจของระบบการจราจรในโตเกียวเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความสมบูรณ์แบบในวิศวกรรมและนวัตกรรมของเมืองนี้อีกด้วย อันดับที่ 5 สะพานแยกต่างระดับของผู้พิพากษาลูอีสนิกซัน ในเมืองฟิลาเดลเฟียที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตนี้ บางส่วนของระบบการจราจรก็ทำให้คนต้องทึ่งเช่นกันโดยเฉพาะสะพานแยกดงาระดับเพื่อรำลึกถึงผู้พิพากษาลูอีสนิกซันเป็นสถานที่ที่ทั้งซับซ้อนและทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกตื่นตาตื่นใจนี่เป็นสะพานแยกหลายชั้นที่ถนนทับซ้อนกันอย่างซับซ้อนหากคุณต้องการผ่านสะพานแยกนี้อย่างราบอนนะคุณจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าและวางแผนเส้นทางของคุณเส้นทางนี้จุดสำคัญของระบบการจราจรในฟิลาเดลเฟียเชื่อมต่อถนนหลากหลายสายอนมาถึง Interstate 95 และ Interstate 676 การซ้อนทับของเลนและทางออกทำให้สะพานแยกนี้กลายเป็นป้อมปราการทางการจราจรจุดออกและจุดตัดหลายแห่งอาจทำให้คนขับใหม่รู้สึกสับสนและหลงทางทิ้งคำถามมากมายในหัวของพวกเขาว่า ฉันคือใครฉันอยู่ที่ไหน มาหลายปีแล้วที่การร้องเรียนเกี่ยวกับสะพานแยกนี้ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวดังนั้นเพื่อให้การขับขี่ง่ายขึ้นสะพานแยกนี้ก็ได้รับการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเช่นการปรับปรุงการไหลของจราจรให้ป้ายบอกสทางชัดเจน ปรับปรุงป้ายบอกสัญญาณและเพิ่มฟังก์ชันช่วยเหลือการนำทางเหล่านี้ได้ลดความสับสนของผู้ขับขี่ได้บ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถกำมันออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรผู้คนก็ไม่มีทางเลือกสะพานนอายแยกชั้นตัดกันที่รำลึกถึงผู้พิพากษา ลูอิส นิกสันยังคงเป็นเส้นทางหลักที่ผู้อยู่อาศัยและนักท่องเที่ยวในฟิลาเดลเฟียใช้บ่อยครั้ง อันดับที่ 4 เกาะวิเศษมายา ชื่อเกาะวิเศษมายาอาจฟังดูน่าสนใจ แต่ถ้าพูดตามตรงที่เกาะวงกลมในเมืองสวินดอนของอังกฤษนี้ไม่มีอะไรทีเรียกได้ว่าเป็นเวทมนต์เลยการออกแบบของเกาะวิเศษมายานี้มีความไม่ธรรมดาอย่างยิ่งคุณจะเห็นว่ามีเกาะวะงกลมขนาดใหญ่ตรงกลางและรอบๆมีเกาะวงกลมขนาดเล็กอีก 5 เกาะถึงแม้ว่าการออกแบบนี้มีเจตนาที่จะเป็นนวัตกรรมแต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับเหมือนกับโจทย์คณิตศาสตร์ที่ทำให้คนคิดไม่ตกดูเหมือนเป็นปริศนาที่นักขับขี่บ่อยครั้ง ไม่แน่ใจว่าควรขับไปทางไหนโดยเฉพาะเมื่อรถจากทางเข้าทั้ง 5 พุ่งตรงมาที่ศูนย์กลางเพื่อที่จะขับผ่านเกาะวะ งกลมได้อย่างราบรื่นนักขับขี่ต้องเลือกทางออกที่ถูกต้องและตัดสินใจในหมู่รถที่แห่เข้ามาอย่างหนาแน่นสิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดคือภายในเกาะวิเศษมายาที่ซับซ้อนนี้ยังมีทางข้ามสำหรับคนเดินเท้าและทางเดินบางส่วนอีกด้วยซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ทำให้ความสับสนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกาะวงกลมที่มีการออกแบบเฉพาะตัวนี้ได้รับความนิยมสูงมาก มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองสวินดอนและได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์และรายการทีวีหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตอนนี้ถ้าคิดดูอีกครั้งชื่อของมันอาจหมายถึงคุณอาจด องค์การเวทมนต์เพื่อช่วยให้คุณหาทางออกจากกฎ อันดับที่ 3 สี่แยกสปาเกตตี้ ในปัจจุบันผู้คนมักใช้คำว่าสี่แยกสปาเกตตี้เพื่ออธิบายจุดที่ทางแยกซับซ้อนพบกันแต่คุณต้องรู้ว่าสี่แยกนี้ที่ตั้งอยู่ในเมืองเบอร์มิงแฮมของอังกฤษนี่แหละที่เป็นที่มาของคำนี้แม้แต่ผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ก็ยังงงเมื่อมาถึงที่นี่เหตุผลที่มันถูกเรียกว่าสปาเกตตี้เป็นเพราะถนนที่ซับซ้อนและทับซ้อนกันนั้นคล้ายกับจานสปาเกตตี้ที่เกลียวกันอยู่ป้ายทางมากมายและระดับชั้นที่หลากหลายเพิ่มความซับซ้อนให้กับการขับขี่สี่แยกนี้เชื่อมต่อกับทางหลวงหลักของเบอร์มิงแฮมหลายสายรวมถึง M6 M5 และ A38 เพื่อให้สามารถนำทางผ่านสี่แยกสปาเกตตี้ ได้สำเร็จคุณต้องให้ความสนใจอย่างเต็มที่และรักษาความคล่องตัวในการคิดเพราะการเผชิญหน้ากับเส้นทางที่เป็นไปได้มากมายบ่อยครั้งทำให้คะ รู้สึกหลงทางในขณะเดียวกันเนื่องจากการมองเห็นทางออกจำกัดจึงทำให้ผู้ขับขี่ต้องเปลี่ยนช่องทางอย่างรวดเร็วหลายครั้งภายในเวลาสั้นๆกะรบลาดทางออกที่นี่เป็นเรื่องปกติเหมือนกินข้าวประจำวันเช่นเดียว รัฐบาลขอ เบอร์มิงแฮมก็ได้ดำเนินการปรับปรุงทางนี้แล้วเช่นการปรับปรุงป้ายทางให้ความช่วยเหลือด้านนำทางที่ชัดเจนขึ้นเป็นต้นอย่างไรก็ตามแม้จะมีการปรับปรุงเหล่านี้การผ่านสี่แยกนี้โดยไม่เข้าทางผิดยังคงเป็นความท้าทายแม้กระทั่งด้วยระบบ GPS และแอบนำทางที่ทันสมัยที่สุดก็ตาม อันดับที่ 2 สะพานแยกชั้นหลายชั้นของผู้พิพากษาแฮร์รี่ พริเกอร์สันสำหรับเมืองใหญ่อย่างลอสแองเจลิสการมีถนนที่ซับซ้อนหลายเส้นทางถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้และในนั้นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดก็คงจะไม่พ้นสะพานแยกชั้นหลายชั้นของผู้พิพากษาแฮร์รี่ พรีเกอร์สัน สะพานแยกนี้สร้างขึ้นในปี 1993 มีทั้งหมด 4 ชั้นบนสะพานแยกมีถนนซับซ้อนหลายสิบเส้นทางจึงถูกหลายคนเรียกว่าปมที่พระเจ้าใช้เชือกผูกแม้ว่าสะพานแยก 3D นี้จะช่วยบรรเทาการจราจรติดขัดได้อย่างมากแต่สำหรับหลายๆคนที่ขับขี่มันยังคงเป็นฝันร้ายเพราะบนสะพานแยกมีทั้งทางหลวงความเร็วสูงรถไฟฟ้าเบา และถนนในเมืองทำให้หลายๆคนที่ขับขี่ประสบการณ์อยู่หนักหน่วงสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ยิ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าสะพานแยกนี้เดิมมีถนนทั้งหมด 23 เส้นทางแต่เนื่องจากปัจจัยการพัฒนาเมืองปัจจุบันเหลือเพียง 16 เส้นทางที่เปิดให้ใช้งานและเชื่อมต่อ กับทางหลวง 2 สายทุกวันมีรถประมาณ 500,000 คันผ่านสะพานแยกนี้จึงเป็นหนึ่งใน 10 เส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นที่สุดในสหรัฐอเมริกาที่นี่การจราจรติดขัดเกิน 8 ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติและสาเหตุของการจราจรติดขัดไม่ได้มาจากการออกแบบสะพานแยกที่มีปัญหาแต่เพราะบางคนมักจะขับรถผิดทางบ่อยครั้งหากกแบบผิดทางสถานการณ์หนึ่งที่เป็นไปได้คือคุณอาจจะถึงเมืองอื่นหลังจากหากโชคดีหน่อยคุณอาจจะหาทางออกได้หลังจากขับผิดไปหลายสิบกิโลเมตรแต่เนื่องจากผู้ขับขี่มักจะเปลี่ยนทิศทางและหยุดอยู่บนถนนก็ทำให้กิจการจราจรติดขัดบนสะพานแยกนี้เช่นอันดับที่ 1 สะพานต่างระดับหวงเจียวหวาน ยินดีต้อนรับสู่อันดับหนึ่งของวันนี้สะพานแยกหวงเจียววันที่มีชื่อเสียงว่าสามารถทำให้ระบบนำทางบนโทรศัพท์มือถือหลงทางได้เป็นหนึ่งถนนที่ซับซ้อนที่สุดในโลกนี่คือสะพานแยกที่มีความซับซ้อนอย่างมากชงชิงประเทศจีนซึ่งเนื่องจากพื้นผิวของสะพานเป็นรูปร่างเหมือนมังกะที่พันกันจึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานแยกพันมังกรมีข่าวลือว่าพานแห่งนี้เคยถูกวางด้วยพื้นผิวลวงตาแบบบากัวแม้แต่การใช้ Google Map Baidu Map Google Map และแอปนำทางอื่นๆ ก็มีโอกาสสูงถึง 99% ที่จะเดินทางผิดทิศทางสะพานแห่งนี้ใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า 6 ปี และเสร็จสมบูรณ์ในเดือนมีนาคม 2016 โดยมีโครงสร้างทั้งหมด 5 ชั้นจุดสูงสุดอยู่ห่างจากพื้นดิน 37 เมตร ประมาณสูงเท่ากับอาคาร 12 ชั้นมีทางรถออกทั้งหมด 20 ทางชี้ไปใน 8 ทิศทางความซับซ้อนของถนนทำให้ชาวเน็ตตั้งชื่อเล่นว่าตามนำทางไปคุณอาจจะใช้เวลาทั้งวันและไม่สามารถลงมาได้ การท่องเที่ยวในชงชิงจึงกลายเป็นทัวร์สะพานแยกหวงเจียววันในหนึ่งโนดวยะเหตุนี้สะพานแห่งนี้จึงได้รับความนิยมอย่างมากบนอินเทอร์ กลายเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นและจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของท้องถิ่นดึงดูดนักขับขี่มืออาชีพมากมายมาท้าทายแม้ว่าสะพานแห่งนี้จะดูเหมือนนักเครือข่ายถนนที่ซับซ้อนและทำให้คนสับสนแต่ควรทราบว่าก่อนหน้านี้เราเดินทางไปยังเขตแขดเจียงเปยต้องใช้เวลาอ้อมไปครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เพียงแค่ 10 นาทีก็สามารถถึงที่หมายได้ช่วยประหยัดเวลาได้มา การที่นักออกแบบสามารถออกแบบสะพานขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับการจราจรนาดใหญ่ของชงชิงในพื้นที่เล็กๆได้นั้นเป็นการปรับปรุงปัญหาการจาดที่แออัดได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวองชงชิงที่เติบโตอย่างรวดเร็วจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปีมาตกล่าวได้ว่าการเปิดตัวสะพานแห่งนี้ได้ผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจของชงชิงเช่นกัน นี่คือเนื้อหาทั้งหมดสำหรับครั้งนี้ไม่ทราบว่าใน 10 ถนนที่ซับซ้อนที่สุดที่เราได้แชร์วันนี้มีถนนไหนที่ทำให้คุณประทับใจมากที่สุด ยินดีต้อนรับสู่ส่วนคอมเมนต์เพื่อบอกเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณากดไลค์และสมัครสมาชิกรวมถึงแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณขอบคุณที่รับชมเราจะพบกันใหม่ในครั้งถัดไป